คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กอายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม EP นี้นะครับเรามาอยู่กันกับ BetFlixONE นะครับผม โอเคนะครับแล้วก็เราจะมีเกมใหม่นะครับเป็นเกมที่ผมยังไม่เคยทำนะครับผมเป็นเกมเขาเรียกว่าเกมลิงนะเกมลิงมาใหม่ของค่าย PG นะครับผมชื่อว่าเกมการเดินทางสู่ความมั่นคงนะครับมั่งคั่งนะโอ้พูดผิดไปนะครับผมเครดิตตอนนี้ผมมีอยู่ที่400กว่าบาทเองนะครับ460 470 บาทนะ โอเค มาปั่นกันเลยนะครับผม คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผู้ที่มีภาวะทางการเงินนะครับควร หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับแล้วก็ เด็กที่มีอายุน้อยกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม เบ็ดละ6บาทนะครับเบาๆนะครับคลิปวิดีโอนี้ขอเบาๆนะเบาๆงบน้อยแต่คอยดูแล้วกันนะครับผม มารุ้นกันต่อไปอ้าวเอาอะไรครับ scatter เข้าเฉยนะครับ6บาทนะครับผมเฮ้ย อ้าว กดเริ่มดีครับรออะไรอ่ะ scatter เข้าเฉยนะครับผม มารอลุ้นกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผม แค่6บาทน่าจะไม่ได้เยอะนะ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับผม ยังไงต่อครับ นี่นะครับถ้าหากท่านผู้ชมดูนะครับไอ้ขีดที่มันจะเป็นสีชมพูนะครับผมถ้าหากว่ามันเต็มนะมันจะเพิ่มขึ้นมาอีก2เพิ่มการหมุนฟรีอีก2ทีนะครับผมนั่นไงเต็มแล้วนะครับเต็มแล้วนั่นไงขึ้นมาเป็น4นะครับผม นี่ไง อันนี้พระสังทำถังพระอะไรนะ <laughs> พระสังทำจังอ่ะโอเคพูดถูกละ โอเคมาลุ้นกันต่อไปนะครับผมมีต่ออีกหรือเปล่านะ เหลืออีก1ทีนะครับผมขออีก1ทีนะ ขออีก1ทีจะหมดแล้วนะครับจะหมดนะจะหมดนะเฮ้ยเต็มอยู่นะครับเพิ่มมาอีก2ทีนะครับผมถึงว่าจะหมดแล้วนะครับ โอ้โห โอเคลุ้นกันต่อไปอีก2ทีนะครับผม นี่ครับ Y เข้าก่อนนะครับแล้วก็ลิงมานะครับผม69บาทรับไปก่อนนะครับ scatter เข้าครั้งนี้ถือว่าไม่เยอะนะครับน่าจะได้100กว่าบาทนะท่านผู้ชม โอเคน่าจะจบกันเพียงเท่านี้นะ scatter กันเขาครั้งนี้เพิ่มมาอีก6บาทได้อยู่ประมาณ167 บาทนะครับโอเคก็ได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเรา bet ของเราที่เรา ปั่นไปก็คือ6บาทเองนะครับผม เครดิตเพิ่มมาเป็น572บาทเบาๆนะครับเบาๆไปก่อนนะครับเบาๆไปก่อนเดี๋ยวพอมีงบ พอมีเครดิตเพิ่มขึ้นมาเราค่อยเพิ่มขึ้นไป up ขึ้นไปนะครับ ไม่รอรีไม่รอเรืออะไรแล้วนะ โอเคผมเพิ่มเป็น15บาทเลยนะครับแล้วก็กด auto นะครับ หมุน10ทีนะครับผม รอลุ้นกันเลยนะครับ10ทีไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ตัว J เข้ามาก่อนนะครับมีอะไรอีกโอ้โหไม่มีนะครับยังไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับผม อ้าว scatter มาแค่2ตัวเองนะครับโอ้โห นั่นไงมาแค่ตัวเดียวนะครับ มีหรือเปล่านั่นไงสืบไว้ไก่สืบไว้ไก่ scatter มาอีกตัวเดียวช่องเดียวนะครับผม ก็กลับมาเป็นเท่าเดิมนะ400กว่าบาทนะครับเครดิตไม่เป็นไรนะครับสู้ต่อไปนะครับผม รอลุ้นกันยาวๆนะครับ bet ละ15บาทนะครับผม bet ละ15บาทผมไม่กด auto นะผมกดเองมันกว่านะครับผม อ่ะ โอ้มาแค่2ตัวนะท่านผู้ชม22บาทรับไปก่อนนะครับ มาอีกหรือเปล่ามาอีกหรือเปล่ามาอีกหรือเปล่าเฮ้ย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 มึงมาดิเอ้ยเบรกโอเค scatter เข้าแล้วนะครับโอ้โห มาแล้วนะครับ3ช่องครบนะครับกดเริ่มแล้วนะครับไม่รออะไรละอ่ะมาเลยนะครับมาละมาแล้วมาละโอ้โห ที่หดตดหายเลยโอ้โหกว่าจะเข้านะครับ เครดิตเหลืออยู่ประมาณ359บาทนะครับท่านผู้ชม อ่ะกดเพิ่มไปต่อบวกเพิ่มเข้าไปต่อนะครับ นี่ไง55บาทโอ้โหรับไปก่อนนะครับผม มีอีกหรือเปล่านะ8บาทรับเบาๆนะโอ้โห ถือว่ายังไม่จุกนะยังไม่เยอะนะครับผมเอ้า นี่คืออะไรอ่ะเฮ้ย อะไรครับท่านผู้ชมดูนะครับอะไรครับอะไรเกิดขึ้นนะครับผม เกิดอะไรขึ้นนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยเป็นไปได้เว้ย งบประมาณ400กว่าบาทนะฮะ โอ้โห400กว่าบาทนะท่านผู้ชม เฮ้ยเป็นไปได้นะครับดูดิ 1,084 บาทรับไปก่อนนะครับผมโอ้โห น่าเหลือเชื่อนะน่าเหลือเชื่อนะ มีต่อหรือเปล่าเครดิตตอนนี้เพิ่มมาเป็น 1,500 แล้วนะครับ ยังเหลือ อีกหลายทีนะครับ อีกหลายทีนะอีกหลายทีนะเอารอลุ้นกันนะครับผมรอลุ้นกันต่อไปนะครับนั่นไง นั่นไงมีอีกหรือเปล่ามีอีกหรือเปล่าโอ้ย160 บาทรับไปก่อนเบาๆนะ โอ้โห โอ้ยังไม่เข้าเยอะนะ ยังมีต่ออีกเรื่อยๆนะครับ147 บาทรับเงินไปก่อนนะครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ววายมาเยอะเต็มหน้าจอเลยเยี่ยโอ้ยโอ้ยจะบ้าไปแล้วได้เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้322 บาทโอ้โห เฮ้ยเครดิตขึ้นไป 2,000 แล้วนะครับ เฮ้ยเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะ โอ้โหสำหรับเกมนี้นะครับผม เฮ้ยเกมนี้ได้ว่ะเครดิตมีแค่400กว่าบาทเองนะครับผมเครดิตมีแค่400 บาทโอ้โห betflix วันนะครับผม700รับเงินไปอีกแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นไว้เฮ้ย เฮ้ยได้อีกนะเว้ย มีอีกหรือเปล่า มีอีกหรือเปล่ามีอีกหรือเปล่า25 บาทโอ้โห ใจจะละลายมาอีกมาอีกมาอีก อีกหนึ่งทีอีกหนึ่งที อีกหนึ่งทีมีอีกหรือเปล่า โอ้โห โอเคตาสุดท้ายมีเพิ่มอีกไหมครับมีเพิ่มอีก2ทีโอ้โหยังไม่จบนะท่านผู้ชมโอ้โหถือว่า นี่ไงนี่ไงลิงมาอีกเอ้า วายเข้าอีกนะครับได้อีกเท่าไหร่เอ่ย186 บาทนะครับ นั่นไงมีอีกโอ้โห แม่เอ้ย 2,000 กว่าบาทนะครับทุนประมาณ400นะโอ้เป็นไปได้นะทุกอย่างเป็นไปได้นะครับโอ้โหสุดจริงๆนะสุดจริงๆโอเคนะครับ งบประมาณ400กว่าบาท450 บาท ปั่นได้ 3,130 บาทโอ้โหสุดสุดจริงๆสุดจริงๆสำหรับ BetFlixONE นะครับผมโอเคนะครับคลิปวิดีโอนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว EP หน้ามาเจอกันใหม่นะครับผมกราบสวัสดีครับ